หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมต่อ EP 2 ลิฟต์มาถึงรออยู่สักพักประมาณ 5 นาทีได้ประตูลิฟต์ถึงจะเปิดเมื่อประตูลิฟต์เปิดผมก็เดินเข้าไปกดชั้น 5 และเมื่อลิฟต์ถึงชั้น 5 ผมออกจากลิฟต์และค่อยๆเดินตามทางเดินเพื่อมองหาเลขห้องที่เจ้าของห้องได้แจ้งไว้ บรรยากาศของภายในคอนโดสีของกำแพงเป็นสีขาวประตูห้องทุกห้องเป็นสีครีม นึกในใจอื้อมมดีแห่งเงียบดีไม่วุ่นวาย ในที่สุดก็เจอห้องละไม่รีรอรีบไขกุญแจเข้าไปในทันที เปิดห้องมาเจอโซนนั่งเล่นมีโซฟาพร้อมทีวีให้ถัดเข้าไปด้านในเป็นเตียง 6 ฟุตปลายเท้ามีตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้ง ส่วนของเตียงหัวนอนฝั่งด้านหัวจะชนกับกำแพงของห้องข้างๆเดินดูห้องน้ำก็โอเคอยู่นะแต่ไม่มีเครื่องปรับน้ำอุ่น เดินมาดูระเบียงขนาดของระเบียงก็ใหญ่ดีเพราะส่วนมากระเบียงคอนโดจะเล็กไปยืนได้แค่คนเดียว แต่ห้องนี้สามารถเอาราวตากผ้าขนาดใหญ่ไปวางไว้ได้เลยครับ โอเคละ ห้องนี้ละถูกใจและผมก็เดินออกมาปิดล็อกห้องให้เจ้าของห้องเรียบร้อยหันหลังกลับเพื่อเดินไปลิฟต์ ในขณะที่เดินไปได้ 3-4 ก้าวมีเสียงแก๊กเหมือนว่าคนบิดลูกบิดจากด้านในหันกลับไปมองทันทีแต่ไม่มีใคร จนสุดท้ายเดินกลับไปที่ห้องเดิมเพราะด้วยความที่กลัวว่าเอ๊ะลูกบิดเขามีปัญหาไหมน่าถึงหน้าห้องมือจับลูกบิด ลองบิดลูกบิดเปิดดูก็ล็อกปกติดีคิดในใจสงสัยห้องอื่นมั้งเดินหันหลังกลับเพื่อไปลิฟต์ได้ยินเสียงเดิม แก๊ก เหมือนคนบิดลูกบิดคราวนี้รู้สึกว่ามันใกล้มากผมหันหน้ากลับทันทีเพื่อเดินไปหน้าห้องเดิมและบิดลูกบิดอีกครั้ง สรุปว่าห้องเปิดได้ไม่ได้ล็อกตอนนั้นผมได้แต่คิดในใจว่าไม่ได้ละลูกบิดไม่ดีแน่ๆต้องแจ้งเจ้าของห้องให้เปลี่ยนให้ละแบบนี้ และผมก็ทำการกดล็อกไปเหมือนเดิมและปิดห้องให้เขาหันหลังเพื่อเดินมาลิฟต์หลังจากลงลิฟต์และเดินออกมาแล้ว ผมก็โทรพูดคุยกับเจ้าของห้องในทันที ผมสวัสดีครับผมที่มาดูห้องคอนโด4มหภาคที่เจอกันเมื่อสักครู่นะครับ เจ้าของห้องอ๋อครับครับมีอะไรหรือเปล่าครับติดขัดอะไรตรงไหนไหมครับเสียงดูตกใจ ผมอ้อนิดหน่อยครับคือผมว่าจะขอให้เปลี่ยนลูกบิดให้หน่อยครับลูกบิดน่าจะเสียครับ เจ้าของห้องได้เลยครับมีตรงไหนอีกไหมครับแจ้งไว้ได้เลยเดี๋ยวจะให้คนเข้าไปทำให้ทีเดียวเลยครับ ผมลืมเลยหัวเราะเบาๆพร้อมพูดออกไปว่าผมจะขอต่อรองราคาค่าเช่าห้องนี้เหลือสัก 6,000 ต่อเดือนได้ไหมครับ ถ้าได้ผมพร้อมวางมัดจำทันทีหลังจัดการห้องให้ผมเรียบร้อยว่าแต่ห้องน้ำไม่มีเครื่องปรับน้ำอุ่นให้หรอครับ เหมือนว่าสามมหัพภาคเดิมมันมีรอยเก่าที่ติดไว้แล้วไหมครับ เจ้าของห้อง อ๋อใช่ครับเดิมมีเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่เดี๋ยวผมจัดการให้ครับส่วนเรื่องค่าเช่า 6,000 ถ้าพร้อมวางมัดจำทำสัญญาตามที่แจ้งมา ให้ได้ครับไม่มีปัญหา ผมขอบคุณมากเลยครับหากจัดการให้เรียบร้อยแล้วสะดวกวันไหนโทรนัดกันอีกทีได้เลยครับ หลังจากวางสายผมก็เดินไปห้องนิติเพื่อเอากุญแจไปฝากไว้พร้อมกับแจ้งเลขห้อง เจ้าหน้าที่นิติหันมาถามว่าห้องเลขที่อะไรนะคะ ผมก็ตอบพูดเลขห้องอีกครั้งและเจ้าหน้าที่ผู้หญิงคนนั้นมองหน้าผมและตอบว่า ค่ะ ผ่านไปได้1 อาทิตย์เจ้าของห้องก็ได้โทรติดต่อมา เจ้าของห้อง สวัสดีครับผมเจ้าของห้องที่คอนโด5มหัพภาคนะครับ ผม ครับผม เจ้าของห้อง ลูกบิดประตูเปลี่ยนใหม่เครื่องทำน้ำอุ่นติดให้แล้ว ทำความสะอาดห้องและล้างแอร์ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ วันอาทิตย์นี้สะดวกมาเจอกันไหมครับ ผม ได้ครับบ่ายโมงตรงสะดวกไหมครับ เจ้าของห้อง ได้ครับแล้วพบกันครับ บ่ายโมงของวันอาทิตย์6มหัพภาค เมื่อผมจอดรถและเดินลงไปก็ได้เจอกับเจ้าของห้องพอดี เจ้าของห้อง สวัสดีครับอยากขึ้นไปชมห้องก่อนเซ็นสัญญากันไหมครับ ผม ได้ครับดีเลยครับ เจ้าของห้อง ผมรบกวนขึ้นไปเองก่อนนะครับพอดีผมติดโทรคุยธุระ พร้อมยื่นกุญแจห้องให้ ผม ได้ครับ พร้อมความงงในใจและคิดว่าดีเหมือนกันเจ้าของห้องคนนี้สบายสบายดีแฮะ และผมก็เดินเข้าลิฟต์ไป เดินมาถึงหน้าห้องพร้อมเสียบกุญแจเตรียมไขปรากฏว่าห้องไม่ได้ล็อก เอ้า ไหนว่าเปลี่ยนแล้วไงผมจึงสำรวจลูกบิดดูอีกครั้งสรุปว่าเป็นของใหม่จริงๆเขาเปลี่ยนให้แล้ว จึงคิดได้ว่าอ้อสงสัยเขาไม่ได้ล็อกเขาน่าจะขึ้นมาเช็คความเรียบร้อยห้องก่อนเรามาถึงไปแล้ว5มหัพภาคและผมก็เดินเข้าไปในห้องพร้อมเริ่มเดินสำรวจในห้องทั้งหมดอีกครั้งตั้งใจว่าจะถ่ายภาพจุดที่เป็นตำหนิกันไว้ทุกจุดเพราะกันไว้ ตอนออกคืนห้องจะได้ไม่มีปัญหาได้เป็นหลักฐานเริ่มจากจุดแรกโซนนั่งเล่น มีต่อ